ครับ
อันละสิบบาทเท่านั้นอีก
สิบบาทซื้ออีกเหรอ
อีกทีได้
<laughs> ซื้อสิบแถมสองซื้อห้าแถมหนึ่งเออ
เออ โอ้
เบอร์สอง
อันนี้ได้กำไรกันเนี่ยสิบบาทเนี่ย
เออมา
เอามาแบ่งๆกันนะเนาะ
มาแบงแบงมาว่ามันหนัก
แบ่งๆกันโอ้
เออ
สิบบาทมีนักเลยแต่แต่ที่ส่วนมีแฮมนักกว่าเนี่ยนะ
มีมีส่วนส่วนที่มีมีนะครับผม
ครับถ้าถ้าเกิดสนใจก็ไปติดต่อได้
ติดต่อได้
ครับถ้าอยากถ้า
รับเผาก็ได้
ถ้าเกิดอยากได้จำนวนนักนี่เนาะ
เออครับผมต้องสั่งล่วงหน้าก่อน
เบอร์สองเนาะนี่ก่อนเนี่ย
นี่เบอร์สองครับ
เบอร์สองสิบบาท
คือเอาฟักอะไรก็ฟักมันเนี่ยไปเหรอ
อ๋อใช่ครับไอ้ฝักวานิลาเนี่ยแต่มันต้องต้องเออไปอบไปไปบ่มก่อน
เออเอาไปมกมกกิน เออแต่ดอกมันจะสวย
แต่นี่คือต้นเขาเลย
ครับผม นี่ต้นอนุบาลขึ้นมาละ
ต้นอนุบาลร้อยหนึ่งจ้ะครับเนี่ย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ก่อนราคามันจะสูงกว่านี้แต่นี่มันเขาเนี่ยเอง
อันนี้หมื่นกว่ากว่าจะโตเนี่ยหลายปีอยู่ก้าผมว่าเนาะเป็นปีเนาะ
อันนี้ประมาณ สี่เดือน
สี่เดือน
ไซส์เนี้ยสี่เดือน
อืม อ๋อรากเลิกก็เดินหมดแล้วนั่นนะ
เดินหมดแล้ว
เออรากเดินดีนะ
มาใจวางขอบ
เผื่อว่าใครอยากจะลองไปปลูกเนาะ
ได้แต่
เป็นต้นวานิลาจริงๆแต่แต่มันแปลงนะฝักมันอะ
มันนี่ละ
ฝักแปลงนะ
ละแปลงไม่เป็นเหรอไม่ต้นไม้ทองคำสมัยก่อนอ่ะ
อืมถ้า
อันนี้มาเอามาจากเลื่อนดีมาก็ศูนย์พัฒนาอาชีพ
ครับ ครับผมอันนี้ขายต้นละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
โอ้อย่างด่างละเอียดวะ
เอออันนี้เป็นไม้เนื้อเยื่อของสวนที่ลาดหลุมแก้ว
อืมสเตียสวยเลยเนาะสเตียมาแบบโอ้โหส่วนอยู่ด้านหลุมแก้ว
เออ ลาดหลุมแก้วคือสวนปีไงสวนปีดีขายให้ปีเขาเนี่ย
ครับผม
เออคือก็ร่มมีผมมีสองสวนสวนละละคือสวนปีเขาที่ลาดหลุมแก้วเป็น
กับรามรามอินทราแฮมตี้หนึ่งเจ้าพี่
ลาดมีไฮเอ็มตีหนึ่ง
แล้วอันนี้ไอ้เปิดราคาเท่ากันครับราคาประมาณอย่างไรครับเนี่ย
อ่าถ้าไส้นี้อยู่ที่พันเก้าครับผม
อันนี้พันเก้าอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนกันก่อน
ครับผม อันนี้มันอันนี้สองพันสี่อยู่ที่ไซส์ขนาดกระถาง
อ๋อกับจำนวนก้านฝั่งอีกตัวเนาะ
เออครับผมแต่ถ้าราคาซื้อเยอะมี rate มี rate เขาเรียกว่า rate rate ราคาส่ง
พันเก้าถึงสองพันสี่ประมาณเนี้ยเนาะ
ครับผมถ้าเป็น
โอ้เนี่ยผมว่าใบนี้คือแบบละแบบโอ้โหด่างสวยเลยนะ
เออนี่นางสวยเนี่ย
ด่างสวยมากเลยเนี่ย
เพราะเป็นเนื้อเยื่อมันจะสวยอยู่แล้วฮะ
เออทำจำนวนได้เลยเนาะ
ได้เลยครับผม
เอาเรียกกี่บาท
อยู่ที่หกพันสอง
นี่ก็ นี่ก็เริ่มออกเหลืองๆมาแล้วเนาะ
ครับผมนี่เดี๋ยวราคาเดี๋ยวราคาเท่าลงแก่เดี๋ยวอู้กันได้ครับผมอู้กับเจ้า
ก็เปิดเปิดไว้ก่อน
เออ
ยังไงใครใครอยากได้ก็มาต่อรองกันเนาะ
ต่อรองอู้กับเจ้าของสวนได้เจ้าของสวนใจดี
ครับผม หกพันบาท
หกหกพันสอง
หกพันสองร้อยบาทออเรียนหนึ่งสองสามสี่ก้าน
สี่การครับผม
สี่ก้าน ลายด่างกำลังมาลายด่างกำลังมา นี่ทรงทรงกำลังมาเลย นี่สูงประมาณสักเกือบสองฟุตอยู่นะผมว่านะ
เออในตัดขอได้เลย
ครับผมเนี่ยเริ่มเออลากเลิกไปแล้วนะนะ ฟิโล ใบเลื่อยด่าง
โลไปเรื่อยด่าง
ด่างงามอยู่ด้วยนี่เนี่ยนะ อันนี้ราคาประมาณใดครับไอ้เนี่ย
ตัวนี้บอกเขาไปเก้าร้อยครับผม
เก้าร้อยบาทนี่
แต่ลิแต่เรียนมันอยู่ตัวไหนเดี๋ยวดูดูเรียน
ด่างกู้ใบเลยนะนะ ด่างงามเลยนะผมว่านะ
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าห้าก้านแล้วก็แหมหลอดหนึ่งมีจำนวนก็ไอเดเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นเลือดดำขึ้นราคาแล้วครับตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นปันหนึ่งร้อยครับผม
เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ครับผมแต่ก่อนเมื่อก่อนในเก้าร้อยยังเงียบอันนี้ขึ้นราคาแล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท มีจำนวนก่อนมีจำนวน
จำนวน
มีมีมีหน่อยแต่ว่าได้เยอะมากนะ
มีหน่อยแต่ ไม่ได้เยอะมากครับผม
โอ้แต่แต่มันด่างสวยกูไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทมันยาวอยู่นะเป็นฟุตเลยนะผมว่าเนี่ย
อืม
อ่าครับช่องทางติดต่อหน่อยครับอยู่ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ทีประตู
เอ็ม
เอ็ม อาร์ ที หรือประตูหนึ่งก็ได้ประตูหนึ่งก็ได้
ประตูหนึ่งครับผมแต่ถ้า เอ็ม อาร์ ทีกำแพงเพชรเลี้ยวเลี้ยว
ก็ใกล้
เลี้ยวซ้ายมาจะใกล้กว่าเออ
เลี้ยวซ้ายมา ครับผม
ลาดก๋วยเตี๋ยวข้างๆลาดก๋วยเตี๋ยว
ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คือโครงการซาวตั้งแต่ซาวหก
เซาฮกครับผม
ซาวหกคือมาดูหน้าร้านหันของแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากทักไปถามมีช่องทางกับพี่เบอร์ก็ได้ครับพี่
หั่นของ เออเบอร์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
หกสามสองเก้าหกห้าสาม
หกสามสอง เก้าหกห้าสามเป็นเบอร์ไลน์ก่อนนี้เนี่ย
เบอร์ไลน์ด้วยครับผม
อ๋อก็คือเอา add add เบอร์ไปก็คือขึ้นเลยไลน์
มันขึ้นเลยครับผม
ถามช่องทางที่จะไปสวนก็ได้หรือจะขอดูรูปก่อนก็ได้
ได้นะครับ ได้ครับผมเพราะมันจะมีก็พี่โลแล้วก็มีตระกูลพี่โลมีไม้แปลกๆฟอร์ม
นะครับ มีเยอะกว่านี้อ๋อมีที่สวน
เยอะกว่านี้แต่คือ ที่สวนเอามาบ่ได้เพราะมันมันฟอร์มใหญ่
ครับ ทักมาขอดูรูปได้เลย
ได้เลยครับผม
ได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ